ยุฤดูแล้งนะครับได้พัดทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายวันนี้นะครับได้น้องชาวตำบลวังชัยนะครับขอต้อนรับท่านนายอำเภอน้ำพองและ
ทีมงานกาชาด กิ่งกาชาดอำเภอน้ำพอง ท่านปลัดอาวุโสท่านปลัดชัยพิพัฒน์นะครับ พี่น้องเหตุการณ์นะครับตอนนี้ ในช่วงนี้บ้านเราเราก็มีสองเหตุการณ์ซ้ำๆกัน ยอดผู้ป่วยโควิดของอำเภอน้ำพอง แค่สิบเจ็ดก็รวดเร็วครับอันนี้คือคือภัยธรรมชาติอย่างแรก ภัยธรรมชาติอีกอันหนึ่งก็คือที่แล้วนะครับ วันพฤหัสในช่วง ช่วงเย็นก็คง ก็คงจะหลังวันสิบ นะครับอำเภอประชุมกันก็คงหลังวันที่สิบห้า เราดูสถานการณ์โควิดครับ
มาช่วยคุณครับยิ่งนะครับ พอจะได้ ครับ
อ่ะคุณนาย
ครับ
มาเชิญเชิญค่ะมาใกล้ๆขยับมาใกล้ๆ
อ้าวครับอพอดีท่านนายอำเภอบอกว่าให้ท่านนายกได้พบปะเชิญครับ คุณพ่อโชติเป็นตัวแทนนะครับ กับท่านนายกกิ่งกาชาดก็จะมอบให้
ขออนุญาตหันมาหน่อยค่ะพ่อหันหน้าหาหนูหน่อย
ครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวนะคะท่านนายกยืนข้างท่าน
กับท่านพิธีมอบจะมอบเองนะครับ
คุณนายคุณนายคุณนายแตะ
ท่านนายกกิ่ง
ปลัดผู้หญิงมาไปยืนข้างเอามามาตรงนี้
ภริยาท่านนายอำเภอน้ำพองนะครับท่านนิตินันท์ที่บ้านเรานะครับ
คุณนายจะ ไม่ต้องถือถือไปยืนข้างคุณนาย
เฉพาะแถวไหน
นี่ครับท่านนายอำเภอครับท่านรองนายกครับ ครับผม เออนั่งตัวนี้ก็ได้ครับ
หักหักทับเหรอ
ครับ อ่าไปนอนสองคืนครับ รอผ่าตัดผ่าตัดนิ้วครับ แต่ว่าหัวนี่ไม่ได้ผ่าตัดเย็บอยู่สี่สิบกว่าเข็มครับ เพราะว่ามันมันไปถึงกะโหลกเลยครับ เราให้ไปตัดที่โรงพยาบาลศูนย์ ก็ให้เข้าโรงพยาบาลศูนย์อย่างเดียวเลย